จุดชมวิว 700 เมตร เราขึ้นมาดูก่อนเผื่อ สวยแล้วไว้ซ้อม เพราะว่าเกณฑ์เขาว่าได้ เกณฑ์500 กว่า
กินเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้ร้านกาแฟใหม่มั้งเนี่ย ที่นั่งเนาะ ไม่ได้มานาน ดี อ๋อนี่ไงให้นั่งตรงนี้ได้
ใช่
เออ ลงไป เดี๋ยวเรา มีนี่ การ์ดนี่ เกณฑ์บอก399อ๋อ อันนี้400 ไปเดี๋ยวเรา เลยจากป้ายเมื่อกี้มาเราเลี้ยวขวานะครับ
ร้านกาแฟใหม่
เลี้ยวขวามาอันนี้ไม่เคยมาเลยครับเนี่ยครั้งแรกเลย ลองมาดูเส้นทางก่อน นี้ไปเส้นทางใหม่ ครั้งแรกเหมือนกัน มีน้องชวนมา
สวัสดีครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน เลยเปิด
ผมอ่านดูเขาให้ลงทะเบียนก่อนอะ
แต่ตอนนี้ร้านเขายังไม่เปิดนะ ต้องไปใช่เราขึ้นไปเลยก็ได้
7 โมงค่ะ
เราไปทางรูทตามเขาเลยเนาะใช่ไหม
ตามเขาเลยดีกว่า
โอเคโอเค
ยังมีป้ายนำ
โอเคโอเคอันนี้เรา มาเนี่ยเขายังมีป้ายไม่แกะเลยนะเราก็ได้ตามเลยตามรอย ตามรอย
ไปก่อน
ชันเหมือนกันเนี่ย อันนี้ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย แบบ ชันๆขึ้นมายาวๆเลยนะเนี่ย แต่ทางเขาดี ไม่ลื่น เป็นหิน แล้วมีป้ายนี่ ป้ายสวย200 เมตร ขึ้นมา มีป้าย รั้วรุ่น เฮ้ยผมว่าทำเส้นทางดีนะ
ใช่ครับ
มีเนี่ย มีสัญลักษณ์บอก ผมว่าโอเคเลยอ่ะทางวิ่งอ่ะ มีทำรั้วกั้นไว้ มีป้ายบอกทาง
เอาเรื่อง
โหขึ้นเมื่อกี้เป็นไง
โอ้โหชันมาก
ชันนะ
ครับ ขานี่แบบ
อันนี้
รู้สึกเลย
พอขึ้นมาถึงเนินแรกจะ ปวดน่องหน่อยแล้วก็เริ่มลงละ เริ่มลง ดาว ฝนเพิ่งตกไปมั้งเนี่ยดินนิ่มๆ อันนี้วิวแรกนะครับ วิวเปิดวิวแรก ก็สวยดีเห็นวัดนู่นเลย ไม่รู้วัดไหน ใช่ใช่ อันนี้คือมันจะมีป้ายทางขวานะครับบางทีเพลินไปมันจะเขาจะมีลูกศรกากบาทนะโอเคก็ชัดเจนอยู่ นี่ เฮ้ยโอเคนะ เหมือนมางานวิ่งเลย มีแบบลิฟไอ มีป้ายเยอะอยู่ เนาะ เออใช้ได้นะ เหมือนเรามางานวิ่งอะ
น่ะ
ทางดาวครับเฮ้ย เฮ้ยยาวเลยนะ
ดาวสวยดาวสวย
ดาวยาวเลยอ่ะ
เดี๋ยว แล้วลงไปถ่ายให้ด้วยนะ ไป
ไปพี่รออะไร ใจเย็นนะไม่ต้องรีบนะ
เอาเรื่องนะลงมาปุ๊บขึ้นเลี้ยวขึ้นต่อเลย ไอ้ที่เราลงมาเมื่อกี้ปะเนี่ย ทันเท่ากันเลย
เขาก็ใจเลาะทางให้เรานะ
นี่เดี๋ยวให้ดูเลย นู่นน่ะ ผานางดำ เห็นนะ
อ๋อ
ไกลๆนะ
ครับใช่ใช่
นี่เราอยู่อีกฝั่งของผานางดำ ฮะ
เอาเรื่องอยู่นะพี่
จะ แค่โลครึ่งก็ ปวดขาหมดแล้วนะ
เราก็ซ้อมได้ดีเหมือนกันวนไปวนมา ทางก็ไม่ดูเปี่ยวจนเกินไปนะ
มาสองคนอะได้อยู่
ครับ
ถ้าคนเดียวไม่ได้นะ เปี่ยวนะเหงานะ
นั่นน่ะสิ
พอเราลงมาก็จะเจอลูกศรขึ้น คือเหมือนว่า ขึ้นลงขึ้นลงแบบ3 รอบแล้วเนี่ย ขึ้นแบบ ขึ้น ขึ้นแล้วก็เลี้ยวลงเลยพอลงเสร็จ ก็เลี้ยวขึ้นต่อโอ้โห
ยิ่งกว่าหักศอกอีก
แบบไอ้นี่เลยอ่ะสลับฟันปลา แต่ถามว่าน่าวิ่งไหมน่าซ้อมครับ ขึ้นมาลงมาเนี่ย หัวใจยังไม่ทันลงเลย กดขึ้นอีกอะ แล้วขึ้นแบบหน้าตั้งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูกราฟนะโห น่าจะฟันปลา
นี่ขนาดเพิ่ง7 โมงจะครึ่งเนี่ยแดดร้อนมากนะ
แดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยง วันหลังต้องมา6 โมงแล้วเรา
เออ
มาสายไป
จะได้ทั้งสองรอบ
เฮ้ยซ้อมดีนะ
นั่งจิบกาแฟอีกรอบนึง
ใช่
ขึ้นอีกรอบ
อันนี้เราได้ครึ่งทางแล้วเนาะ
2.7ครับ
เฮ้ยแต่ทางสนุกนะ
โอ้ทางก็ทำดี
ทางแบบว่าเหมือนเรามาวิ่งเทรลจริงๆอ่ะคือแบบเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอ่ะเนาะเหมือนแบบ ว่าไอ้นี่ไงอะไรนะลุ้นอ่ะ ว่าจะไปทางไหนใช่ไหม
ใช่
นี่ไงไป2 โล
2 โล
เฮ้ยพูดถึง2 โลโอเคนะ
ครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้เอาเรื่อง
<laughs>
มันตัดแรงแต่ตอนขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่ เหมือนเราลงงานเทรล5 โลกันอ่ะ มันไม่ได้เหมือนมาซ้อมนะเนี่ยเหมือนลงงานกันอ่ะ เนี่ย feel เหมือนมาวิ่งงานเลย เฮ้ยผมว่าดีนะ เพราะว่ามันเหมือน feel เหมือนเรามาวิ่งงานจริงๆอ่ะเนาะ ได้ครึ่งทางแล้วพี่ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
พี่เขาจะปั๊มหัวใจแล้วเหรอดีทีนะ
เออ โอ้สวยมาก แสง สวยสวย แสงแบบ นี่ เดี๋ยวเราหันหน้ามาตรงป้ายนะ พี่ถ่ายอยู่เนี่ยจะชิดๆป้ายเลย นี่2 โล 2เออป้ายเขา
โอ้ย
เนี่ย
ไปละ
เฮ้ยทำดีอ่ะ
นี่เขามีทางลัดเอาป้ายขึ้นมาป่ะเนี่ย
<laughs> นี่เขาเดินเขาไม่ได้ลงไปกับเรา
อาจจะเดินย้อนมาก็เลย
แต่ feel ผมชอบนะ feel เงี้ยดีนะ
ถ่ายนะครับถ่ายนะครับ
หู สวยอะ แสงนะ แสงแดด <laughs> แสงแดด
นี่ขนาดยังไม่8 โมงนะ54
มาเลยครับ อันนี้ไปโคลัมเบียมาเหรอครับเนี่ย
โคลัมเบีย ไหน
ไกลแล้วไกลแล้ว
ลงอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้
ฮะ
น่าจะลงอย่างเดียวแล้วนะ
สูงแล้วเนี่ย
สวยจังเลย
น่าจะเหลืออีก500 เมตร
ครับ
ใช่ไหม
ทางดีทางดีเหมาะกับซ้อมเทรล
ถ้าวันหนึ่งเราเดินได้ประมาณ2 รอบนี่แปลว่าเราเก่งแล้ว
โอ้ย สบายเลยเก่งแล้ว
เนาะ
เออ เนี่ย 4,000 สี่อะไร4 กิโล
ต้องพักไม่เกิน40 นาทีแล้วต่อเลยผมว่าอย่างนั้นถือว่าใช้ได้ ถ้า2 รอบนี้แบบ
นี่ขึ้นอีกนะเนี่ย เกณฑ์เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
45 46
โอ้ หุ้ย
อุ้ยมันเกินกับที่เขาบอกไว้แล้วนะ
เหรอ
เขาบอกว่ามันแค่39เอ้ย499หรือ399เอง เท่าไหร่ที่พี่ดูตอนแรกอะ ที่ป้ายเกณฑ์อะ399ด้วยซ้ำ
390
เออไม่รู้ที่พี่บอกตอนแรกที่เราจะขึ้นกันมา
โอ้
พี่ปาไป400โอ้โห
เนี่ยจะจบอยู่แล้วนะ
เขาเรียกว่าช่วงไฮไลท์
โหถ้า นี่ถ้ามาคนเดียวนี่เลี้ยวกลับไปนานแล้วเนี่ย
ตั้งแต่100 เมตรแรก
<laughs>
มันก็เปลี่ยวนะ
มันเหงาอะดิเปลี่ยวด้วย คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเสียงน้ำอีกแล้วพี่
เออ
เหมือนเราวน
ลงไปลงน้ำตก
หามันอะ
น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมโอเค
มัน480กว่าแล้ว
โอ้สี่แสดงว่าจบนี่เกณฑ์500แล้วเนี่ย5 โลเนี่ย ถ้าเธอเบื่อ city run อยากลองมาวิ่งเขาด้วยกันกับเราไหมโอ้โห นี่ถึงแล้วนะครับ5 กิโล ถึงแล้ว อันนี้แหละเขาบอกถ้าเจอ
ถ้าไม่งั้นคุณมาไม่ถึง
โอเคเอาถ่ายรูปกันก่อนนะ ถ่ายรูปกันก่อนภูเขาทอง
พี่เอาไอ้นี่ตั้งไปนี่ก็ได้น้องถ่ายสี่คน
ได้
มา มา
นะส่งให้ทางไลน์เนาะ อ่ะ โอเคขยับได้นะวิดีโออยู่แล้วค่อยถ่ายเซลฟี่นะ
โอเค โอเคแล้วเดี๋ยวพี่ไปนิ่งเอานะ
เดี๋ยวแคปให้ โอเคมาเซลฟี่รูปนึงไง อันนี้มันมุมไกลไงมันจะเห็นตัวเราเล็กนิดนึง
ใช่ใช่
โอ้โหโคตรสวยเลย
อะไรพี่
จากตรงนี้มองไปก็สวย
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สวยสวย ภูเขาเนี่ย
ครับ
ภูเขาทองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวลงไปรับเหรียญแล้วรับเสื้อ finisher ข้างล่างนะครับแล้วก็กิน
อาหารอยู่ไหนครับซุ้มอาหาร
<laughs> ซุ้มอาหารที่ร้านกาแฟเลยครับ เนี่ยครับ finisher นะครับ
อาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะจ่ายตังค์เอง
ร้านกาแฟครับเนี่ยนี่ครับมีบ่อน้ำให้เล่นนะครับเนี่ย finisher แล้วครับ ไปรับอาหารที่ร้านกาแฟนะครับ จ่ายเงินเองครับ <laughs> รับเปลี่ยนเสื้อ finisher ด้วย กว่าจะจบ
เอารอบต่อไปเลี้ยวซ้ายครับ
<laughs> อ๋อใครลง10 โลเหรอ
รอบสองเชิญครับ
ไม่พักเลยเหรอ
ไม่ไหวค่ะ
อันนี้ครับมองไกลๆเนี่ยน้ำตกเราจะไปตรงนั้นนะครับน้ำตกกระทิงครับ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับ
หนูมาได้พี่ก็มาได้
ตรงนี้ยากนิดนึงนะต้องค่อยๆหน่อย เหมือนแบบ ไต่ แต่ระดับนักวิ่งเทรลมือโปรแล้ว ได้อยู่ มาเลยครับวิวสวยมาก
ง่ายๆ ตรงเนี้ย พี่เอาขาไปไว้ไหนอะ ไว้นี่เหรอ
ใช่ เหมือนขึ้นเดินขึ้นบันไดอะเลย เออ
อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ขึ้นมาเลยเหยียบก้อนหินมา
อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วจบแล้วมีแค่นี้
<laughs> อย่าเพิ่งพูดไป เมื่อกี้ลงแม่งโคตรน่ากลัวเลยจะให้เราลงเนาะ เออ ลื่นน้ำตกลื่นนะ
ต้องนักสำรวจแล้วล่ะไม่ใช่นักเทรล
เก่งมาก
เห็นวิวแล้วเห็นวิวแล้ว
ว้าว
เย็น
โอ้ตรงนี้มีไม่พอก็โยนทิ้งอ่ะ
<laughs> มือดีกว่า
ไม่โทรคือภาระนะวันนี้
โอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ต้องใช้โพลหรอกระยะสั้นๆแบบปีนป่ายอ่ะ เกะกะ
เฮ้ยลมเย็นหน่อยโอ้โห
ใกล้ความจริงยัง
ว่ามีเพื่อนอยู่แถวนั้นเลยให้เพื่อนพาขึ้นไป
ลงทางนี้เหรอ
ถึงรู้
ว่าเขา
อ๋อนี่ลงทางนี้ ไปนั่งถ่ายรูปตรงนู้นนะสวยนะ เงยขึ้นมา
นี่ น้ำตกรถใหม่
โอ้นี่มีรถ
ตรงนั้นง่ายกว่าไหมหรือว่าตรงนี้
นี่ลงนี้
รูทใหม่ไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตรงนู้นกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงใต้น้ำตกเลย
ไป
ชื่นใจมาก
โอ้ทำไมกล้องที่สวยอ่ะ
ไม่ลงมา เฮ้ยมันกินได้นะ เห็นไหม
ขอรูปหน่อย
อ้าวมันเป็นดินนะ
ฮะ
ตรงเนี้ยเป็นดิน เป็นหญ้า
ได้อยู่ได้อยู่
บินไปในน้ำเลยอ่ะ
อย่าเดินเลยใช้ว่ายเอา
โอ้โหโคตรฟินอ่ะ
เห็นนะ โอ้
มาเลยพี่ไปเลย
ไม่เป็นไรผมถ่ายแล้ว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
ว่ายไปเลย บอกเรือให้หน่อย
ตรงนู้นมัน
เออ
เพราะว่ารองเท้า